สวัสดีครับผมก็ตามปกคลิปเลยนะครับ หลังจากที่มีคน comment กันมาเยอะมากนะครับว่าวิธีทำให้ Reel กลับมาใช้ได้หรือ Reel ไม่มีและอยากจะใช้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันทำวิธีไหนได้บ้างที่จะทำให้ปุ่ม Reel กลับมาใช้ได้นะครับ แล้วถ้าปุ่มมันไม่มีเราสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเค ค่อยๆทำไปเลยนะครับ เข้าไปที่ Instagram ก่อนนะครับ เช็คให้ดูว่า ผมจริงๆผมมีหลาย Account นะ โอเคนี่ Account หลักเนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะมีปุ่ม Reel อยู่นะครับ โอเค แต่ว่า Account รองตัวนี้ Account ที่ใช้ทำงานถ่ายรูปเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีปุ่ม Reel นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็อย่างแรก เขาบอกว่าให้เราเคลียร์ เดี๋ยวเราจะลอง uninstall และ install ใหม่นะครับ แบบยังไม่ได้เคลียร์ cache นะครับ ไปที่ Instagram นะครับ ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ โอเคนะครับ install เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูเลย โอเคนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับผม จะสังเกตว่าตอนแรกอ่ะพอเข้ามาปุ๊บ อันเนี้ย Reel ก็ยังไม่มีนะฮะ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลองออกไปใหม่ก่อน ออกปุ๊บปุ๊บ ก็ลองรันเข้ามาใหม่นะครับ เนี่ยครับ ผมปิดแอป เปิดแอปมาใหม่ ปุ่ม Reel ก็มาแล้วนะครับ ปุ่ม Reel ก็มาแล้วนะฮะ แต่ว่า Account อื่นยังไม่มานะครับ โอเคนะครับAccount หลักมาแล้วนะครับ ปุ่ม Reel ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม Account ตัวที่เป็น Account รองผม ปุ่ม Reel ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม สิ่งที่ผมจะทำก็คือปิดแอปนะครับเหมือนเดิม แล้วก็เข้ามาใหม่นะฮะ ส่วน Account หลักตัวเนี้ยปุ่ม Reel มาแล้วนะครับ ส่วน Account รองไม่มานะครับ ไม่มีนะฮะ วิธีนี้ก็แก้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะต้องลบแอปลงแอปใหม่อะไรเงี้ยครับ อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เท่าที่ทำหลายๆวิธีที่มีในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ยังไม่สามารถทำให้Account แยกของผมเนี่ยมีตัว Reel เหมือนกันได้นะครับผม หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือทำการ report ไปทาง Instagram ว่าInstagram Reel เราไม่ work นะครับ ผมก็จะลองทำการ report ไปดูนะครับ โดยการที่ไปที่ตรง 3 ขีดตรงนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ด้านล่างก็กดขอความช่วยเหลือนะครับ รายงานปัญหานะครับ ก็ไปที่รายงานปัญหานะครับ เราจะทำการแคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะครับ แคปหน้าจอจุ๊บนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ รายงานปัญหา รายงานปัญหานะครับ ก็เลือก screenshot ไปก็บอกว่า Instagram Reel not work นะครับ in this account นะครับ account นะครับส่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะครับผม ก็ยังไงต้องรอผล feedback นะครับ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ เกี่ยวกับการแก้ไข Instagram Reel ที่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไงใครมีปัญหาอะไร comment ไว้นะครับผมถ้าแก้ได้ก็จะพยายามช่วยหาวิธีแก้ให้เนาะ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับผมขอบคุณที่ Subscribe กันด้วย ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ โอเคนะครับ แถมท้ายอีกเล็กน้อยนะครับผม ก็คือถึงแม้ Account ของผม Account นี้เนี่ย จะไม่มีInstagram Reel ให้ดู แต่ว่าสามารถถ่ายวิดีโอเพื่อทำ Reel ได้นะครับ โดยการที่เราไปที่ตัว Add Post ด้านล่างนะครับ เราสามารถเลื่อนแถบด้านล่างนี้ได้นะครับว่า จะ สร้างวิดีโอหรือสร้างโพสต์เราที่ไหนนะครับ อันนี้เราก็จะสร้างด้วย Reel นะครับ กดเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้สร้างวิดีโอ Reel ได้เหมือน กับที่เขาทำเลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถดู Reel ใน Account นี้ได้นะฮะ เราต้องไปดูในอีก Account หนึ่งที่มันมีตัว Instagram Reel ให้เราดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ เพิ่ม Instagram Reel เข้ามาในตัว Instagram ของเรานะฮะ ตอนนี้ทำได้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกให้ฟังนะ โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณที่กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย